กรุณาใช้โปรแกรม WinRAR ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอ แตกไฟล์เกม แตกไฟล์ mod เข้าไปในโฟลเดอร์ mod จนกว่าจะเจอโฟลเดอร์ Data กับ เจ เอส เลือกทั้งหมดแล้ว Copy เข้าไปในโฟลเดอร์เกมจนกว่าจะเจอโฟลเดอร์ Data กับ เจ เอส วางทับตรงนี้ได้เลย วางแล้วจะต้องมี pop-up ขึ้นมาให้เลือก Replace เสร็จแล้วเปิดเกมเล่นได้เลย